สวัสดีครับ กราบเรียนท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านครับ ตาม ที่ผมได้ออก คลิป นะครับเพื่อชี้แจง การเรียนการสอนเพื่อเตรียมเปิดภาคเรียน ในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ผมได้ให้สัญญาว่า จะมีการ แถลงการและติดตามอยู่ตลอดเวลา นะครับวันนี้อีกวันหนึ่งนี้เขากำหนดในห้าวันแรกช่วงแรกไปแล้วนะครับ ที่ผมได้ ให้คุณครูนั้นได้เตรียมการปรับพื้นฐาน ให้ผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนได้เข้ามา อยู่ในกลุ่ม แอปพลิเคชันต่างๆที่โรงเรียนได้จัดเตรียมไว้จากการประเมินสถานการณ์ ในช่วงแรกนั้น นะครับแล้วผมได้เก็บปัญหา ต่างๆเกี่ยวกับ ผู้เข้าเรียนและผู้ปกครองว่ามีปัญหาอะไรบ้างคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำช่วงชั้นนั้นได้ได้มีข้อมูล feedback กลับมาหาผมแล้วก็ผมได้แก้ไขปัญหา ให้ผู้ปกครองนักเรียน นะครับตามช่วงชั้นต่างๆอย่างเช่นอนุบาลเนี่ย ชั้นป .หนึ่ง เนี่ย อนุบาลนะครับจะมีปัญหาเยอะเนื่องจากว่าเด็กยังเล็ก นะครับในช่วงแรกก็คุณครู ในชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับแล้วก็ชั้นป .หนึ่ง นะครับ ก็ต้องส่ง คลิปเป็นการแนะนำตัวเพื่อให้นักเรียนได้รู้จัก โดยเฉพาะอนุบาลหนึ่งเนี่ยเด็กยังไม่รู้จักคุณครูมาก่อนเลย นะครับแล้วก็เด็กที่ย้ายมาจากโรงเรียนต่างๆมากมายเหลือเกิน นะครับก็ผมได้ตรวจสอบแล้วค่อนข้างจะ เปอร์เซ็นต์ที่ดีขึ้นนะครับก็ยังไงก็ฝากฝั่งผู้ปกครองด้วย นะช่วย ติดตามช่วยทวงถามคุณครูว่าอะไรคืออะไรผมได้ให้ข้อมูลคุณครูหมดแล้วนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรกันต่อไป นะเราในช่วงที่สองนี้ นะครับเราจะต้องมาพูดคุยกันแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆจากบ้านเมืองจากกระทรวงศึกษาธิการจากสบค ได้แถลงการมีการเปลี่ยนแปลง อะไรมากมายเพราะฉะนั้นโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักร เราไม่นิ่งนอนใจ นะเราจะต้องติดตามข่าว แก้ไขปรับเปลี่ยน นะทุกสถานการณ์เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ นะครับจาก ที่ สบคนะครับได้แจ้งให้กระทรวงศึกษาธิการทราบว่าจะมีการเปิดเรียนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนั้น ปรากฏว่าสถานการณ์โควิดนั้นยังไม่หายนะครับก็ได้มีการประชุม นะครับเมื่อเร็วๆนี้และมี มติออกมาดังต่อนี้นะครับ ทางกระทรวงศึกษาธิการ นับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้น ได้ ออก หนังสือสั่งการมายังโรงเรียนในสังกัดต่างๆว่า จะเปิด เรียนได้ในวันที่ สิบสี่ นะครับมิถุนายน ซึ่ง เป็นไม่ได้นานมาก นะผมได้พูดคุยกับคณะครู และฝ่ายทีมงานบริหารต่างๆว่าเราไม่อยากให้เกิด ศูนย์เปล่าทางการศึกษา เด็กของท่านไม่ได้รับเรียนเลยว่างเปล่า นะในช่วงที่รอการเปิดเทอม นะครับแล้วก็ในคำสั่งมาตรการต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการนั้นก็ได้มอบหมายให้โรงเรียนเป็นผู้ประเมินสถานการณ์เอง นะครับผมก็มีข้อที่ฝ่ายบริหารโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรและทีมงานนั้นได้ประเมินสถานการณ์ออกมา ได้ข้อสรุปดังนี้นะครับ ในวันที่หนึ่ง มิถุนายนนี้ โรงเรียนเราจะเปิด ทำการเรียนการสอน ทางออนไลน์ครับ เพื่อให้บุตรหลานของท่าน นะครับ เข้ามาเรียนในห้องเรียน ที่ โรงเรียนนั้นได้เตรียมการเอาไว้ตามแอปต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่ามาตรการอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้น ในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับถึงวันที่ ที่หนึ่งนี้ เราจะ เตรียม อุปกรณ์ต่างๆให้ ดีขึ้นปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ขาดเหลือไปให้มันดีขึ้นให้ทันต่อเหตุการณ์ นะครับเพราะนั้น เมื่อเช้านี้ผมได้เข้าไปดูฝ่าย ไอ ที ที หรือเทคโนโลยีของโรงเรียนได้ประชุม ครูผู้สอนทุกท่าน เพื่อให้เข้าถึงแอปต่างๆ เพื่อให้ถึงตัวนักเรียน เพื่อให้ทราบถึงปัญหา นะครับของแต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละช่วงชั้น ว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ อุปกรณ์สื่อสาร ที่เราจะเข้ามาเรียน นะครับอย่างเช่นสัญญาณ นะครับมีอุปสรรค นะแล้วเราจะแก้ไขกัน นะครับ จนกว่าจะได้รับ สัญญาณที่ดีขึ้น นะครับ อีกอย่างหนึ่ง ปลายทาง เช่น บ้านของนักเรียน เตรียมพร้อมหรือไม่ นะครับเพราะนั้น ในวันอาทิตย์หน้าท่านผู้ปกครองครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปเราจะ ทำการเรียนการสอนทางออนไลน์ นะครับโดยอาทิตย์นี้คุณครูแต่ละท่านจะ ทำการเช็คสำรวจ นักเรียนเพื่อให้เข้ามาในห้องเรียนให้ครบ แล้วจะมีการประเมินและจะมีการประเมินผลมีการติดตามผล อย่างเช่นนะครับต้องขออนุญาตผู้ปกครองด้วยว่า ตั้งแต่ อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะครับ ทีมงานบริหารจะ ออกสุ่มตัวอย่างเพื่อนิเทศ ปลายทางสถานีปลายทางว่าได้ รับความสนใจจากผู้ปกครองนักเรียนอย่างไรบ้าง การติดต่อสื่อสารในช่องสัญญาณนั้นชัดเจนหรือไม่ เนื่องจากว่า ทางสถานีต้นทางนั้นมิได้ทราบปัญหาเลยว่าสถานีปลายทางนั้นเป็นอย่างไรเพราะนั้นต้องขออภัยผู้ปกครองด้วยครับ ผม และทีมงานทุกคนนะครับจะแบ่งออกเป็นสายสายสายไปนะครับตามหมู่บ้านต่างๆอาจจะหมู่บ้านสักสองสามหลังสองหลังนะครับก็ กลุ่มประชากรเราทั้งหมด ประมาณพันกว่าหลังคาเรือน นะครับซึ่งเราจะออกสุ่มตัวอย่างน่าจะประมาณได้สักสองร้อยหลังคาเรือนเพื่อเช็คจุดต่างๆนะอย่างเช่นพวก ทางห้วยกระเจ้าเลาขวัญบ่อพลอย นะครับทางจระเข้สัมพันธ์ทางพระพาชัยทางห้วยคู นะครับโดยทางด้านทิศตะวันออกน่าจะเป็นชาวสวนพี่น้องชาวสวนแตง นะครับทางด้านดอนอำเภอดอนเจดีย์ทางด้านอำเภอสองพี่น้อง นะครับเราจะให้ฝ่าย อาร์ ที ที นั้น จะไปลงตรวจสอบสัญญาณแล้วเข้าไปบ้านของท่านนะครับต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าการเข้าไปบ้านของท่านนั้นคุณครูจะมีการ safety อย่างดีครับจะมีชุด นะครับชุดแต่งชุดคลุมอย่างดีไม่ให้การ แพร่ระบาดของเชื้อโควิดนั้นติดต่ออย่างทั่วถึงครับ ท่านจงเชื่อมั่นในการทำงานของพวกเราครับผมจะทำงานทุกอย่างเพื่อความพื้นฐานของความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านครับ ในการเรียนการสอนน้องในวันที่หนึ่งมิถุนายนนั้น นะครับจนถึงวันที่สิบสี่ มิถุนายน นะครับซึ่งซึ่งจะเป็นวันที่โรงเรียนจะเปิดทำการการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบนั้น นะครับ ท่านต้องเตรียมอะไรบ้าง นะครับอย่างที่ผมได้เรียนที่แจ้งท่านจะต้องเป็น ผู้ช่วยเหลือผู้กำกับเป็นโค้ชให้ลูกของท่านด้วยนะครับ ในช่วงนี้ บ้านบางบ้านนะครับอาจจะสัญญาณไม่ดีเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวให้โรงเรียนจะมีตัวแทนลงไปดูให้ มือถือโทรศัพท์เคลื่อนที่ ต่างๆครับถ้าท่าน สละเวลาได้นะครับเขาให้ลูกของท่านใช้ก่อนหรือ กลับจากทำงานก็ให้ นะครับให้บุตรหลานของท่านได้กลับมาเปิดดูหรือท่านเปิดดูซึ่งการเรียนการสอนต่างๆนั้นจะแตกต่างกันไปอย่างเช่นอย่างชั้นอนุบาลหนึ่งชั้นปหนึ่งเนี่ยเราจะใช้แบบ ส่งคลิปไปนั้นจะเปิดตอนไหนก็ได้ส่วนนะตั้งแต่ปสองถึงปหกนั้นใช้ แบบ Zoom Application นะครับเข้าไปเรียนนะครับและมีการประเมินผลต่างๆการเรียนครั้งนี้นะจะมีการนับเครดิตครับ นับหน่วยกิตการเรียน นะครับของบุตรหลานของท่าน เพราะนั้นท่านต้องนำบุตรหลานของท่านเข้า ห้องเรียน นะครับในช่องสัญญาณที่คุณครูได้นัดแนะเอาไว้ ซึ่งอาทิตย์นี้จะจะสมบูรณ์แบบ จะมีการประเมินผล มีการวัดผลมีการติดตามมีการสอบมีการเก็บคะแนน นะครับต้องให้ความสนใจแล้วก็ท่านต้องเป็นผู้กำกับแล้วเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงให้ลูกท่านด้วย ในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนต่างๆที่ทางผู้ปกครองนั้นได้สอบถามกันมามากมายเหลือเกินในเช่นหนังสือแบบเรียนอุปกรณ์การเรียนที่ทางรัฐบาลได้แจกโรงเรียนได้เตรียมเอาไว้นั้นทางโรงเรียนได้เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วและในบางโอกาสนะครับจะมีแบบเรียนต่างๆนะครับให้คุณครูเอาไปให้กับนักเรียน เป็นคู่มือการเรียนการสอนในช่วงนี้เท่านั้น นะครับในเรื่องอาหารเสริมนม นะครับจะมีเจ้าที่ นะครับนัดหมายให้ผู้ปกครองมารับเป็นจุดๆนะครับซึ่งเรารอจากท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่ ในเรื่องที่ ผู้ทุกคน นะครับได้สอบถามกันมาในเรื่องอาหารกลางวัน นะครับ ในเรื่องอาหารกลางวัน นะครับโรงเรียนจะจ่าย เป็นอาหารกลางวัน ให้บุตรหลานของท่านตามจำนวนที่ทางรัฐบาลนั้น ได้จัดสรรให้แก่นักเรียน ทุกๆคนเพราะนั้น นะครับ ทางผู้ปกครองครับ ช่วยดูแลบุตรหลานในเรื่องอาหารการกินด้วย นะครับโรงเรียนจะเป็นผู้เบิกจ่ายเพื่อนำไปให้บุตรหลานของท่าน นะครับครบจำนวนวันที่นักเรียน นะครับได้เรียนอยู่ที่บ้าน และเมื่อเหตุการณ์ปกติผมไม่ทราบว่า สถานการณ์วันที่สิบสี่ มิถุนายนนั้น จะเป็นอย่างไร ผมไม่ยอมให้สูญเปล่าทางการศึกษาผมไม่ให้บุตรหลานหรือนักเรียนของท่านอยู่บ้านนิ่ง นะครับเมื่อสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับ เราจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการเรียนต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะ ปกติครับถ้าเมื่อเหตุการณ์เข้าสู่ ภาวะปกติแล้ว นะครับเราจะติดต่อสื่อสารกันช่วงนี้ครับ ก็มาเรียนตามปกติได้ นะครับเพราะฉะนั้น การจัดการเรียนการสอนของเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านครับในช่วงนี้ นะครับทางราชการได้ให้คุณมีนโยบายให้คุณครูนั้นได้ไปรับฉีดวัคซีนกันครบ ทุกคนครับพรุ่งนี้ผมก็จะ ไปเริ่มฉีดเป็นคนแรกครับวันต่อไปคุณครูทุกคนจะต้องฉีด นะครับได้รับวัคซีนเพราะฉะนั้น ท่านรับประกันได้ว่าคุณครูทุกคนจะต้องรับวัคซีนแล้วก็ไม่เป็นแหล่งนำเชื้อไม่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อไปสู่บุตรหลานของท่าน นะครับต้องขอฝากฝัง นะครับผู้ปกครองด้วยนะครับว่าในช่วงนี้ช่วยดูแลบุตรหลาน ของท่าน นะครับให้อยู่ที่บ้านและนำเข้าสู่ห้องเรียน นะช่วยเป็นโค้ชช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้บุตรหลานของท่านด้วยมีปัญหา ประการใดนะครับก็ติดต่อนะผมมาได้นะครับทั้งใน Facebook หรือไลน์ส่วนตัวหรือว่าโทรศัพท์ที่ผมที่ผู้ปกครองที่ผมได้บอก ผู้ปกครองไปแล้วนะครับนักเรียนก็จะมีโทรศัพท์ผมเกือบทุกคนนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับก็ท้ายที่สุดนี้ผมจะก็จะพยายาม หาหนทางที่สุดนะครับเพื่อให้บุตรหลานของท่านได้ได้ร่ำเรียนกัน นะครับก็ณโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ